คุณต้องการอะไรจากความรัก ความเชื่อใจใช่ไหม ความสบายใจใช่ไหม พื้นที่ชาร์จแบต ให้คุณได้แบบได้พลังงานเต็มอิ่มเพื่อคุณจะไปไฟต์ต่อทำงานต่อใช่ไหม คุณต้องการคนที่ไว้ใจ เป็น safe zone ของคุณใช่ไหม คุณต้องการคนที่ เข้าใจคุณอย่างเต็มเปี่ยม ใช่ไหม แต่ถ้าคุณต้องอยู่กับคนที่ toxic ไม่เข้าใจคุณเลย แถมยังเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ด้วยแล้วเครียด เป็นปัญหาของคุณไปถามคุณหน่อย คุณอยู่กับเขาเพื่ออะไร เขาเองก็ไม่มีความสุขเพราะคุณรั้งเขาไว้ คุณเองก็มีความสุขเพราะว่าคุณหวาดระแวงเขาตลอดเวลา มันไม่มีความสุขเลย แล้วคุณจะไปถึงเป้าหมายความฝันของคุณได้ยังไง ทั้งที่คุณน่ะ ต้องเดินและแบก ตัวเขาไปด้วย แบกความเครียด แบกตัวเขาแบกความสัมพันธ์ที่เฮงซวย ไปด้วย ต่างจากคนอื่น ไม่มีความเครียดเป็นอิสระ มีแต่เป้าหมายความฝัน มีแต่สิ่งที่เขาต้องการปรารถนา เข้าไปแบบตัวปิว ลันล้า มีความสัมพันธ์ก็เป็นกำลังใจให้กัน มีความสัมพันธ์ก็ happy ต่อกัน เอาแบบนี้ดีกว่า โอเคไหม ดังนั้นต้องฉลาด เพราะถ้าความสัมพันธ์ห่วย เรื่องอื่นมันก็ห่วยหมดเลย ความรักคือหัวใจ หัวใจไปต่อไม่ไหว ร่างกายก็ไม่ไหว สมองก็ไม่ไหว ความรักถึงเป็นเรื่องสำคัญ การเลือกคน ที่จะมาเป็นคู่เราก็สำคัญมากๆ อย่างคอนเซปต์เรา ถ้าไม่เลิศ ไม่กิน ใช่ไหมคะ ถ้าผู้ชายไม่เลิศไม่กิน จะเอาอะไรเข้าปากก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่ากินแล้วมันจะ ท้องเสียหรือเปล่า เป็นพิษต่อเราหรือเปล่า ถ้ามันไม่เลิศไม่กิน อดอย่างเสือดีกว่าหิวอย่างหมา